สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ เจ็ด กับ ศูนย์ แปด กับ หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า นะคะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด สาม นะคะ จับคู่ก็ เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวเฉพาะกิจ หนึ่งกับสี่ สองกับห้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า แล้วก็ สอง สี่ ห้า นะคะ จับคู่ก็ สอง สี่ สี่ สอง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า ห้า สี่ เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เราด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ